สวัสดีครับเมื่อวานผมมาซื้อแหกับคุณพ่อนี่ครับ แล้วคุณพ่อบอกว่าจะเอาเงินรูปีครับผม เนี่ยผมไม่มีครับแต่ผมไปต่อรองกับ คุณพ่อนะครับเพราะ อันเมื่อวานผมไปธนาคารมาแล้วเขาบอกว่าเงินรูปีมานะว่า
เนี่ย
เอาเงินดอลลาร์ได้ป่ะครับพอดีเงินรูปี
เอาเงินดอลลาร์
แม่นครับเป็นเงินรูปีมันธนาคารเขาว่าเหมือนไปพ่อที่ผมซื้อแหเมื่อวานไหมเอาเงินดอลลาร์ได้ป่ะครับ
มันเหมือน ได้อยู่
เงินดอลลาร์ก็รับไปแล้วพ่อ
รับอยู่ก็รับแต่เงินกีบแล้ว
เดี๋ยวผมไปธนาคารก่อนนะครับพ่อว่าเงินดอลลาร์เอาแต่ว่าเงินกีบไม่เอานะครับ
อ่า
พ่อเก็บแหไปผมเลยเด้อ
ตกลงเอาจากเส้น5 เส้น3 เส้น
เอาหาแล้วพ่อ
5 เส้นเนาะ
ราคา900นะเดี๋ยวที่บอกก่อนมาว่านะพ่อเนาะ
ราคา 900
เดี๋ยวผมเอาเงิน900 บาทไปแปลงเป็นดอลลาร์ก่อนนะครับนี่ผมคุยกับคุณพ่อแล้วนะครับว่า เดี๋ยวไงผมรูปีไม่มีครับเอาเงินดอลลาร์ก็ได้ครับแต่ผมไปธนาคารหน่อยครับ